ยินดีต้อนรับสู่สกายวอล์คเชียงคานนะคะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาใหม่นะคะ ไหว้พระขอพรเสร็จแล้วนะคะ ถ้าท่านใดมีน้ำอาหารเครื่องดื่ม รบกวนนะคะ ขอความกรุณามาฝากไว้ที่กองอำนวยการนะคะ
เขาไม่ให้เอาเครื่องดื่มขึ้นมาค่ะทุกคน
สำหรับรองเท้านะคะ รอยตะเข็บอยู่ด้านหน้านะคะ จะสวมใส่ง่าย สวมทับเลยนะคะ ไม่ต้องถอดรองเท้านะคะ
น้ำโขงค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นกระจก
โอ้ย เสียว ว้าย
เดี๋ยวแค่นี้ก่อน
อู้
ก่อนถ่ายรูปก่อน
เออ แล้วไปยืนทำไมตรงนั้นนะ ไม่รู้สึกเสียวบ้างเลยล่ะ
ย่างไปแม่เฟิ่นย่างตรงตะเข็บห้ามออก
มาเพิ่น
บ่ออกแม่มเด้
สิไปย่างข้านอย่างย่างนี่ย่างสิ
บ่
นี่ย่างกระจกนี่
เจ้าของคือบ่ย่างซั่นว่าหั้น
บ่เลี้ยวบ่ได้โง่ปานนั้นเนาะ
อันนี้โขงค่ะแม่น้ำโขง
ไปโง่กับย่างที่กระจก
ฝั่งนี้ฝั่งไทยฝั่งนั้นฝั่งลาว ฝั่งลาวก็มีสูบซาเอิ้นสูบอันนั้นคือกันเอานั่นเห็นบ่มิกเซอร์
อุ้ย อุ้ย
ที่ตัวเองน่ะบ่เดินบ่เดินกระจกน่ะเอา
เขาห้ามปีนเนี่ยบอกให้เป็นลง
โอ้ยหายใจหัวใจหักว่ะ ลงข้างล่าง
คือบ่ถ่ายรูปแล้วเฟิ่น เออนี่ถ่ายรูปให้จักรูปนี่มาจั่งสิบ่ถ่ายรูปจั่งใดนี่
หันหน้ามาหนู เซอร์มิกเซอร์
หันหน้ามาเซลฟี่หน่อย เฟิ่นพี่มิก ไหนล่ะหนึ่งสอง หนึ่งสอง โอ้ยาก
มองนี้ครับเป็นตาย้านแฮง
อืม
มันเป็นปล่องไปข้างล่างนะ นี่เป็นปล่องข้างล่าง
โอ้ยเหงือดไหล
มีหินด้านล่างด้วยเหรอเนี่ย
อืม เขาเอาใส่ไว้มั้งโอ้ย โอ้ยอย่าบอกให้เหลียวเบิ่งเถอะเว้ยเสียว
สิไปเสียว
หัวใจหักไหม
เขาอ่อนว่ะ
หัวใจหัก
กูอยากไปแล้ว
หัวใจหักว่า
กูเข้าขาอ่อน
เหี่ยวแตกซะ
โอ้ยกูปวดเยี่ยว
อ๋อจะติดครับพี่เชื่อ
โอ้กูไปไหนวันนี้สู
อีหลีเพิ่น ปีนมานี่นี่นี่ไต่มานี่
โอ้ย เอาบ่กล้าไปเดียว
แม่นครับมันเป็นจังไดมันเข้าขาบ่ออกครับแต่ว่า
เขาอ่อนเด้อ โอ้
เอาลองดูคนเมาครับทุกคน
กูเมาอีหลีแหละ
<laughs>
เออ
เอาอ้อมไปแล้ว
โอ้ จับแหน่ กูจับละ โอ้ยนี่เถอะไปบ่จะทรมานเจ้าของปานนั้นดอก
สำหรับรองเท้าสกายวอล์กนะคะ สวมทับกับรองเท้าของเราเลยค่ะ ไม่ต้องถอดรองเท้าของเราออกนะคะ
โอ้ย เสียว
ตะเข็บรอยต่อจะอยู่ด้านหน้าค่ะสำหรับท่านใดที่มีอาหารและน้ำดื่มขึ้นมาด้วยนะคะ ขอความกรุณานำมาฝากไว้ที่กองอำนวยการก่อน
เดิน ก็น่าจะแน่นหนาอยู่ทุกคนไม่อยากจะมอง
เราไม่อนุญาตให้นำอาหารและน้ำดื่มทุกชนิดเข้าข้างในสกายวอล์กค่ะ
เอาหนึ่ง
สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่ร้อนนะคะ เรามีร่มให้บริการค่ะ
สอง
ร่มอยู่ตรงบริเวณทางเข้านะคะ
สาม
ท่านสามารถหยิบใช้งานได้เลยค่ะ
ไม่รู้ติดไหมเนี่ย
เราไม่ถ่ายไว้มั้งอะ
ฮะ
เราถ่ายไว้มั้งสิ เอาโทรศัพท์ใครเพราะว่าเราถ่ายคลิป
ไปไทยให้มีแต่เจ้าไทยเห็น
เราถ่ายอันนี้โทรศัพท์เจ้าดิ
โอ้ยผมสิเฝ้าไปได้ไปถ่ายพุ่นไป
โอ้ประธานได้โทรหาน้องเขาเลยนี่ลืม ไปเลย
เจ้าก็เศร้าทายนี่ติ
ไม่เดี๋ยวก็มันยังไม่หมดเนาะ ยังไม่ได้นาทีมันนี่
มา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 
โอ้ย ไฮไลท์ของวันนี้นะคะ
ไอศกรีมอะโวคาโด มะพร้าว ราดน้ำผึ้ง อร่อยครับ